ด่วนครับญี่ปุ่นชมเพียบโคตรทึ่งสุภโชค ยิงต่อหน้าอิเนสตานัดส่งท้ายเจลีกครับเรียกว่าสุดยอดจริงๆ แล้วก็ป่วนเกมรับของโกเบเนี่ยหัวปั่นหัวหมุนกันเลยทีเดียวครับกับเกมนี้ ซึ่งเกมนี้เนี่ยเสมอกันอยู่ที่1-1ครับสุภโชคเองก็ถือว่าฟอร์มยอดเยี่ยมมากครับแฟนซัปโปโรชมกันใหญ่เลยแอดเนี่ยก็มีคอมเมนต์ของญี่ปุ่นมาให้คุณผู้ชมรับชมกันด้วยในคลิปนี้นะครับซึ่งเกมนี้ก็ต้องพูดถึงกันก่อนครับสุภโชคเนี่ยออกสตาร์ทเป็นตัวจริงพอสมควรเลยครับเก็บบอลได้ค่อนข้างดีในระดับหนึ่งถึงแม้ว่าบอลเนี่ยจะไม่ถึงเท่าไหร่ครับแต่ก็พยายามหาพื้นที่ว่างและเพื่อนก็จ่ายให้เกมนี้เพื่อนจ่ายให้ก็เยอะอยู่โดยเฉพาะคาเนโกะเนี่ยเข้าขากันเป็นปีเป็นขลุ่ยเลยครับถึงแม้บางจังหวะเนี่ยก็ไม่จ่ายแต่ว่าเกมนี้จ่ายให้ค่อนข้างเยอะครับเริ่มที่จะเชื่อใจสุภโชคมากขึ้นโดยบิชาเนี่ยก็มาระบบ 3-4-1-2 ครับส่งสุภโชคเนี่ยเป็นตัวจริงยืนกองหน้าคู่กับอาซาโนะแต่สุภโชคเองจะเป็นหน้าตัวเป้าครับเก็บบอลแล้วก็จ่ายบอลให้เพื่อนบางจังหวะก็หาพื้นที่ว่างซึ่งครึ่งแรกเล่นไปเล่นมาเนี่ยสุภโชคก็ยิงได้เฉยเลยครับในนาที 26 ของเกมซึ่งจังหวะนั้นเนี่ยคาเนโกะเองก็พักเจลีกนะครับสำหรับอิเนต้าคือเกมนี้เนี่ยโกเบเองก็มาเพื่อชนะอยู่แล้วครับจัดหนักจัดเต็มส่งอิเนสตาเนี่ยลงมาเป็นตัวจริงเพื่อที่จะต้องการชัยชนะให้ได้ครับเพื่อเป็นของขวัญให้กับอิเนสตาแต่ว่าสุภโชคเองมายิงปาดหน้าเรียกว่าป่วนโกเบเนี่ยหัวหมุนกันเลยครับในช่วงครึ่งแรกและก็ครึ่งหลังหลายๆจังหวะเนี่ยมีจังหวะล็อกหลบอิเนสตาด้วยแล้วสุภโชคเองเขาก็ขยันครับไล่บอลกันทุกจังหวะเลยมิชาเองก็น่าจะเริ่มให้โอกาสแล้วครับเกมนี้ซึ่งหลังจากจบเกมเนี่ยแฟนบอลญี่ปุ่นเองครับหรือว่าแฟนบอลซัปโปโรเนี่ยก็เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจสุภโชคและก็ชื่นชมมากๆครับหลังจากที่ทำประตูได้และก็เป็นนัดสำคัญด้วยนะเจอกับโกเบเนี่ยคือโอกาสที่ซัปโปโรจะชนะแทบไม่มีเลยครับเพราะว่าโกเบเองสตาร์ทั้งทีมนะครับไม่ใช่ผู้เล่นระดับเกรด B หรือว่าเกรด C ของเจลีกแต่ว่าน่าจะเป็น A บวกด้วยซ้ำครับเพราะว่าซื้อตัวมาแพงมากและสุภโชคเองก็ยิงปาดหน้าครับเกือบชนะด้วยซ้ำครับถ้าไม่เสียประตูในช่วงท้ายเกมตอนนั้นเนี่ยเปลี่ยนสุภโชคออกไปแล้วครับแฟนบอลญี่ปุ่นหลายท่านเลยก็ชื่นชมสุภโชคมากมายเลยแอดก็ได้มีคอมเมนต์ของญี่ปุ่นเนี่ยมาให้รับชมกันด้วยครับเอาละครับเรามาเริ่มมาที่คอมเมนต์แรกครับคอมเมนต์แรกเนี่ยเขาบอกว่าความรู้สึกของฉันในวันนี้เนี่ยสุภโชคก็น่าจะดีกว่าผู้เล่นหลายคนในซัปโปโรนะส่วนเมนต์ต่อมาเนี่ยเขาบอกว่า ซัปโปโรถ้าคุณไม่สามารถตัดสินใจด้วยฟอร์มการเล่นของสุภโชคได้คุณจะถูกยำเพราะว่าเกมนี้สุภโชคเล่นดีมากๆก็ถือว่าดีระดับหนึ่งครับสำหรับสุภโชคจริงๆถ้าอยู่ในตำแหน่งที่ถนัดเนี่ยน่าจะปั่นป่วนได้มากกว่านี้นะครับแอดคิดว่าส่วนเมนต์ต่อมาเนี่ยเขาบอกว่าการผ่านบอลที่ยอดเยี่ยมจากสุภโชคและข้ามไปยังนากามูระแต่ว่าเท้าซ้ายของอาซาโนะนั้นยิงผิดพลาดแต่ก็ยังกลิ้งเข้าประตูแต่น่าเสียดายที่จังหวะนั้นผู้รักษาประตูของโกเบเนี่ยปัดไว้ได้ มีจังหวะหนึ่งในช่วงครึ่งหลังครับที่สุภโชคเนี่ยจ่ายบอลแล้วจังหวะนั้นเนี่ยซัปโปโรยิงแป๊กครับและบอลไหลเกือบเข้าประตูแต่ผู้รักษาประตูของโกเบเองก็ออกมาปัดไว้ได้ครับน่าเสียดายน่าจะเป็นประตูจริงๆครับจังหวะนั้นและก็น่าจะยิงดีกว่านั้นด้วย ส่วนอีกเม้นหนึ่งครับเขาบอกว่าเป็นช็อตที่มีศิลปะที่ดูเหมือนการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่และการผ่านบอลไปยังนากามูระนั้นสุภโชคจ่ายได้สวยงามมากนี่นะครับชื่นชมสุภโชคกันมากเลยส่วนเม้นต่อมาเนี่ยเขาบอกว่าผ่านบอลได้ดีจังหวะยิงบอลพลาดและโอกาสตัดสินใจของซัปโปโรนั้นโกเบเซฟไว้ได้น่าเสียดายจริงๆส่วนอีกเม้นหนึ่งเขาบอกว่าวิธีที่สุภโชคเข้าหาผู้รักษาประตูทำให้ผมรู้สึกถึงความเร็วเหมือนกับผู้เล่นระดับโลก นี่น่าจะพูดถึงจังหวะที่สุภโชคเนี่ยยิงประตูนะครับเป็นสัญชาตญาณของกองหน้าจริงๆครับจังหวะนั้นส่วนอีกเม็ดหนึ่งครับเขาบอกว่าสุภโชคทำประตูได้ในนัดสุดท้ายของอิเนต้ายอดเยี่ยมมาก เม้นท่านต่อมาครับเขาบอกว่าประตูสุดประทับใจสตาร์ไทยเปลี่ยนรุ่นจากชนาธิปเป็นสุภโชค ส่วนอีกเม้นหนึ่งเขาบอกว่าสุภโชคทำได้ดีความภูมิใจของบุรีรัมย์ชั่วนิรันดร์ถึงแม้ว่าชนาธิปจะหายแต่ขอให้ทำให้ดีที่สุด อีกเม้นหนึ่งครับเขาก็บอกว่าสุภโชคของคอนซาโดเล่ยิงประตูแรกและดูเหมือนว่าอิเนสต้าเนี่ยจะเล่นไม่ออกคือถ้าดูจากอายุอานามของอิเนสต้าแล้วเนี่ยแล้วมาเจอเกม press ดุดันแบบนี้เกมเร็วแบบนี้อิเนสต้าเองก็ไม่ค่อยไหวเหมือนกันนะครับหมดแรงเล่นได้แหละแต่ว่าหมดแรงเนื่องจากความฟิตเนี่ยอาจจะไม่เต็มร้อยครับเพราะว่าเรื่องของอายุเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะสำหรับอิเนสต้า มาต่อที่คอมเมนต์ต่อมาเลยครับเขาบอกว่าพูดตามตรงฉันกำลังกินข้าวอยู่ในจังหวะที่สุภโชคเนี่ยยิงประตูได้ เมนต์ต่อมาครับเขาบอกว่า วินาทีที่สุภโชคยิงเข้าเนี่ยฉันว้าวมากทุกคนทำอย่างเต็มที่ในแบบตัวต่อตัว อีกเมนต์หนึ่งครับเขาก็บอกว่าดูเหมือนว่าในสนามเนี่ยด้านในแทนที่จะเป็นสุภโชคและเขาทำได้อย่างยอดเยี่ยมมากอีกเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าสุภโชคตัดสินใจได้ดีจริงๆฉันรักเขามาก แฟนบอลญี่ปุ่นเนี่ยชื่นชมมากครับหลังจากที่ทำประตูได้และก็เป็นประตูสำคัญด้วยนะครับ ต่อกันที่อีกเม้นหนึ่งครับเขาก็บอกว่าสุภโชคของซัปโปโรเนี่ยยิงประตูแรกในนัดสุดท้ายของอิเนสตาในเจลีก ถูกพูดถึงมากครับสุภโชคเนี่ยยิงนัดอำลาของอิเนสตาด้วย ส่วนเม้นต่อมาเนี่ยเขาบอกว่ากองกลางของโกเบเนี่ยหลวมกว่าปกติและพวกเขาเนี่ยควบคุมมันได้ไม่ดีและสุภโชคเองยิงประตูแรกผมไม่คิดว่ามันจะจบแบบนี้ ส่วนเม้นต่อมาเนี่ยเขาบอกว่าซัปโปโรสุภโชคกำลังสร้างผลงานอย่างยอดเยี่ยมต่อเนื่องแต่ว่าโยโกฮาม่า FC ที่มีคองเฟืองฉันสงสัยว่าถึงเวลาแล้วที่ต้องตัดสินใจหรือยังคองเฟืองเองก็ยังไม่ได้รับโอกาสลงสนามนะครับตอนนี้ ส่วนอีกเม้นหนึ่งครับเขาบอกว่าเผ็ดร้อนมากสุภโชควันนี้สุภโชคยิงขึ้นนำให้กับซัปโปโรฉันไม่คิดเลยเม้นต่อมาครับฉันคิดว่ามันเป็นการที่ดีที่จะตระหนักถึงการยิงของสุภโชคและก็ยิงได้อย่างยอดเยี่ยมเขามีไหวพริบที่ดีมากสุภโชคน่าทึ่งมากเป็นประตูที่ดีฉันเสียงดังมากในบ้านสำหรับการทานมื้อเย็นกินข้าวอยู่ก็เฮดีใจครับกับประตูของเจ้าเช็ค ส่วนอีกเม้นหนึ่งครับเม้นต่อมาครับเขาบอกว่าสุภโชคยิงประตูต่อหน้าอิเนสตาคุณทำได้อย่างไรยอดเยี่ยมจริงๆ เม้นต่อมาครับเขาบอกว่า นัดอำลาอิเนสตาซัปโปโรขึ้นนำ 1-0 และเป็นประตูที่ยอดเยี่ยมของสุภโชคผู้ตัดสินในวันนี้ไม่เป่านกหวีดสำหรับการปะทะที่ถูกต้องดังนั้นมันจึงเป็นแมตช์ที่น่าตื่นเต้นมาก เมนต่อมาครับเขาบอกว่าสุภโชคของชนาธิปทำประตูได้อย่างยอดเยี่ยมในเกมนี้เมนต่อมาครับเขาบอกว่าโชคก็ทำประตูได้เลยร้อนแรงเกินตัวจริงๆ แม่ญี่ปุ่นชื่นชอบสุภโชคมากครับแอดอ่านไปแอดดูไปก็ยิ้มไปนะครับ อีกเม้นหนึ่งครับเขาก็บอกว่าว้าวเป้าหมายจากผู้เล่นสุภโชคเนี่ยทำได้อย่างยอดเยี่ยมเขาเป็นสมบัติของไทย เม้นต่อมาครับเขาบอกว่า สุภโชควันนี้มีวิญญาณของชนาธิปจริงๆปั่นป่วนได้เยอะเลยนะครับ ส่วนอีกเม้นหนึ่งเขาบอกว่าผมว่าวันนี้เนี่ยไม่ควรเปลี่ยนสุภโชคจริงๆและก็ยังคิดว่าเขายังสามารถกดดันผู้เล่นของโกเบได้ จริงครับสุภโชคเนี่ยกดดันผู้เล่นของโกเบได้ดีเลยคือมีเขาอยู่เนี่ยช่วยไล่บอลได้ดีมากครับมีจังหวะหนึ่งที่ไล่บอลจากผู้เล่นโกเบเนี่ยก็หัวเสียเหมือนกันนะครับเพราะว่าเสียบอลครับจากการไล่ของสุภโชคแต่ว่ามิชาเนี่ยก็เปลี่ยนออกในนาทีที่81ต่อที่เม้นต่อมาครับเขาบอกว่าสุภโชคทำงานได้ดีและก็เป็นเป้าหมายที่ยอดเยี่ยม และเม้นสุดท้ายครับที่นำมาชมในคลิปนี้นะครับเขาบอกว่าผู้เล่นอย่างสุภโชคเนี่ยขอบคุณสำหรับการทำงานหนักของคุณมันเป็นประสิทธิภาพที่ยอดเยี่ยมมากในเกมนี้โอ้โหเรียกว่าแฟนญี่ปุ่นเนี่ยชื่นชมเจ้าเช็คกันมากมายเลยครับหลังจากที่ซัดประตูต่อหน้าอิเนสตาได้แบบสุดมันเลยครับเกมนี้ถ้าซัปโปโรไม่พลาดในช่วงท้ายเกมเนี่ยจะเป็นประตูชัยของสุภโชคเลยนะครับน่าเสียดายจริงๆแต่แค่นี้ก็สุดยอดแล้วครับเป็นการพิสูจน์ให้มิชาเห็นว่าเจ้าตัวเนี่ยเล่นได้และก็พร้อมที่จะลงสนามแล้วก็พร้อมที่จะทำประตูแมตช์หน้าเนี่ยต้องมารอดูกันครับว่าสุภโชคจะได้ลงหรือเปล่าซึ่งแอดเนี่ยก็ยังคิดว่าได้ลงครับมิชาเองก็น่าจะเห็นแหละว่าประสิทธิภาพยอดเยี่ยมอยู่แล้วครับยังไงก็ต้องมารอลุ้นกันนัดนี้เสมอกัน 1-1 และเป็นประตูของสุภโชคด้วยยังไงก็รอตามเชียร์กันต่อครับกับเจ้าเช็ค ส่วนคลิปนี้เนี่ยแอดก็มีเพียงเท่านี้ครับหากชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้แล้วก็การนำเสนอคอมเมนต์แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจแอดด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่กับคอมเมนต์แฟนบอลในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ